เอกลักษณ์ของคนไทยที่ยึดถือปฏิบัติกันมานาน ตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบันนี้ ทั้งในด้านขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมที่ได้ดำรงความดีงามไว้ ซึ่งถือว่าเป็นความโดดเด่นที่แสดงออกถึงความอ่อนโยน นอบน้อม นุ่มนวลและน่ารัก จนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวต่างชาติ ได้สร้างความประทับใจ เป็นที่ยกย่องกล่าวขานกันมาช้านาน ทั้งเรื่องของมารยาทไทย และมารยาททางสังคม โดยเฉพาะการไหว้ ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของคนไทย ด้วยความที่ตระหนักถึงคุณค่าและคุณประโยชน์ของความเป็นไทย เพื่อให้ชนรุ่นหลังช่วยกันรักษาเอกลักษณ์อันดีงามนี้ให้คงอยู่คู่สังคมไทย การไหว้แบบไทยนับได้ว่าเป็นวัฒนธรรมที่เชิดชูชาติไทย เพราะมีท่าทีอ่อนช้อยละเมียดละไม แสดงความนอบน้อมต่อผู้ที่เคารพนับถือ ฉะนั้นผู้ไหว้ควรมีวิธีปฏิบัติให้ถูกต้องและเหมาะสม ซึ่งแบ่งการไหว้ออกเป็นดังนี้คือ การไหว้พระภิกษุ การไหว้พระภิกษุขณะยืน ประนมมือขึ้น ให้นิ้วหัวแม่มือจดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้จดหน้าผาก พร้อมกับน้อมศีรษะลงมาที่มือ แล้วน้อมตัวลง การไหว้ผู้อาวุโส การไหว้ผู้มีพระคุณหรือผู้อาวุโส หมายถึงการไหว้บิดามารดา ครูอาจารย์ นิยมประนมมือขึ้น ให้นิ้วหัวแม่มือจดปลายจมูก และปลายนิ้วชี้อยู่ระหว่างคิ้ว สำหรับชายให้ก้มศีรษะพร้อมกับน้อมตัวลงพองาม สำหรับหญิงให้ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าเล็กน้อย พร้อมกับย่อเข่าลงและน้อมตัวลงพองาม การไหว้ผู้เสมอกัน สำหรับผู้ที่มีอายุรุ่นเดียวกันตามวัฒนธรรมของไทย ก็จะแสดงความเคารพด้วยการไหว้และรับไหว้ต่อกัน นิยมปฏิบัติคือ ยกมือขึ้นไหว้ ให้ปลายนิ้วชี้อยู่ที่ดั้งจมูก นิ้วหัวแม่มือทั้งสองอยู่ที่คาง ก้มศีรษะเล็กน้อยพองาม การรับไหว้บุคคลที่มีอายุน้อยกว่า ให้ยกมือขึ้น ประนมอยู่ระหว่างอก ไม่ก้มศีรษะ สายตาแสดงความเมตตาปราณีต่อผู้ไหว้